สวัสดีคุณผู้ฟังนะครับ วันนี้ครูพานักเรียนชั้นป .สี่ ทับหนึ่งนะครับมาคุยกันเรื่องของเล่นนะคุยกันเรื่องของเล่นวันนี้อยู่กับนักเรียนคนแรกนะเพราะว่าคนก่อนหน้านี้เนี่ยยังไม่ได้มาสัมภาษณ์กันนะของสี่ทับหนึ่งนะที่มาคุยกันในวันนี้อ่ะตรงนี้เป็นไมค์เนาะอาจจะต้องพูดใกล้ไมค์นิดนึงนะครับเดี๋ยวให้นักเรียนเนี่ยได้แนะนำตัวชื่อจริงนามสกุลชื่อเล่น เลขที่ชั้นให้ครูหน่อยเชิญเลย
ผมชื่อว่าเด็กชายโอลิเวอร์โคครับ เอ่อ เลขที่สามชั้นป สี่ทับหนึ่งครับ
เออชื่อเล่นชื่อว่า
โอลี่ครับ
โอลี่อะไรนะโอลิเวอร์หรือพี่โอลี่เนี่ยเอาบอก Cool Phat ว่าของเล่นที่ประทับใจนี่ก็คือตัวเครื่องบิน
ใช่ เครื่องบินเจ็ต
เครื่องบินเจ็ตช่วยอธิบายให้หน่อยได้ไหมว่าหนูประทับใจยังไงเนี่ยเออมันถอดได้ด้วยเหรอ
ใช่
อ่ะอธิบายให้ครูฟังหน่อยได้ไหมครับ
เพราะว่าถอดเพราะว่าถอดได้แล้ว
หนูประทับใจยังไงอะลูก
เพราะว่ามันถอดได้ฮะ
มันถอดได้มันเหมือนประกอบได้เนาะ
ใช่ฮะ
แล้วอันนี้มีหนูมีเป็นของเล่นนานหรือยังอะลูก
ก็นานมากแล้ว นานก่อนที่เกิดอีก เพราะว่าเป็นของพ่อด้วย
อ๋อคุณพ่อซื้อให้คุณพ่อหนูเป็นชาวประเทศอะไร
ใช่ เนเธอร์แลนด์ฮะ
เนเธอร์แลนด์โอ้ you know you can speak English
No. Yes.
yeah very good your mother ล่ะคนประเทศไทยใช่ไหม
เออ ไทยไทยประเทศไทย
อ๋อ แล้วโอลิเวอร์นี่พูดภาษาไทยชัดปะ
ทัดได้อยู่นะ
แล้วอังกฤษก็ได้
อังกฤษก็ได้
โอ้ very good อ่าถ้าเกิดคุณต้องการจะเรียกภาษาภาษาอังกฤษเนี่ยอีตัวเนี้ยคุณต้องเรียกว่าอะไรเนี่ย
เออ jet airplane
jet อะไรนะ
jet
jet
jet ก็ได้ใช่
อ่ะพูดพูดสำเนียงภาษาหนูครูสอนภาษาอังกฤษครูหน่อยเรียกว่าอะไรเงี้ย
This is a jet airplane yeah.
jet S plane
Airplane.
โอเคแล้วทำไมอันนี้คือโอลิเวอร์บอกครูว่าตัวนี้เนี่ยได้มาตั้งแต่ก่อนเราเกิดใช่ป่ะ
ใช่
แล้วเป็นของใครอะชิ้นนี้
พ่อฮะ
คุณพ่อคุณพ่อซื้อไว้ทำไมอะลูกคุณพ่อเป็นนักบินเหรอ
ไม่ใช่คุณตอนนี้คุณพ่อเป็นนักเป็นนักทำงานเป็นบริษัทแล้วอมรินทร์อะฮะ
อยู่ที่ไหนอะครับ
อมรินทร์ฮะ
อมอมรินทร์อมรินทร์นี่คืออมรินทร์หรือว่าอเมริกา
อยู่ อมรินทร์
ยังไงนะ
อมรินทร์ทีวีฮะ
อ๋ออมรินทร์ทีวีโอ้โหสำเนียงฝรั่งมากเลยนะอมรินทร์ทีวีเนี่ยอยู่ถนนอมรินทร์
ใช่
อ่าช่องสามสิบสี่
ใช่น่าจะ
แล้วคุณพ่อเป็นพิธีกรเหรอ
ใช่นะ
ไม่จริงเหรอ
ไม่ใช่พิธีกรแต่ว่า
เป็นอะไรลูกทำมาที่อะไรทำงานอะไร
ทำงานเป็นแบบ <laughs> ไม่รู้
เออเป็นโปรดิวเซอร์เป็นตากล้องเป็นคอนเทนต์เป็นตัดต่อเป็นอะไรลูก
น่าจะตัดต่อ
น่าจะตัดต่อแต่ว่าคุณพ่อเราเป็นแบบฝรั่งเก่งป่ะ
เก่งมาก
คุณพ่อเก่งไหม
เก่ง
เก่งแบบไหนเก่งด้านไหนบ้าง
เก่งด้านคุย
ทำไมคุณอ๋อคุณพ่อเป็นคนช่างสนทนาใช่ป่ะทำไมโอลิเวอร์อยู่ในห้องโอลิเวอร์ไม่ค่อยคุยเลย
ไม่รู้
ขี้อาย
ขี้อายนิดนึง
ขี้อายภาษาอังกฤษว่าไง ไม่รู้
ใช่
<laughs> ใช่โอเค very good ทีนี้ของเล่นชิ้นนี้เป็นของคุณพ่อแล้วคุณพ่อก็เอามาให้โอลิเวอร์ใช่ป่ะ
ใช่
โอลิเวอร์ก็เลยรู้สึกประทับใจเพราะว่าข้อแรกคือมันถอดได้
ใช่ ใช่
ข้อที่สองคือมันก็เป็นเครื่องบินที่
ใช่
โอ้แล้วโอลิเวอร์เคยไปต่างประเทศป่ะ
เคย
ไปแล้วก็นั่งเครื่องบินแต่ไม่ได้นั่งแบบนี้เนาะ
ไม่นั่งแบบนี้หรอก
อันนี้มันเป็นเครื่องบินที่ใช้เพื่ออะไรเดอะเจ็ตแบบนี้ลูก แบบ วี ไอพี
ก็
หรือว่ายังไงลูก
เพื่อเล่น
เออหมายความว่าถ้าเกิดเป็นเครื่องบินของจริงที่มันใหญ่ๆอ่ะ มันจะต้อง เวลาเราเดินทางต่างประเทศเราได้ขี่แบบนี้ป่ะ
ไม่เลย
อันนี้มันเป็นเหมือนแบบ วี ไอ พี แบบลบป่ะ
ใช่ น่าจะใช่
ถ้าเกิดว่าเป็นไอ้เครื่องบินที่เราเดินทางมันก็จะแบบอีกแบบหนึ่งใช่ไหมครับ
ใช่
โอเคนะครับวันนี้ก็โอ้โหได้รู้จักโอลิเวอร์มากขึ้นนะครับผ่านที่โอลิเวอร์เป็นคน อ่าลูกครึ่งเนเธอร์แลนด์ไทย
แล้วก็เป็นไทยเป็นเชื้อจีน เป็นเชื้อจีน
เชื้อจีนอีกสามสัญชาติในตัวในคนเดียว
ใช่จีน
ใครเป็นคนจีน
เป็นเชื้อจีน ในเออแม่ก่อน
คุณแม่เป็นคนไทยเชื้อเชื้อสายจีน
ใช่
คุณพ่อเป็นชาวเนเธอร์แลนด์
ใช่
แล้วก็ เจอกันได้เป็นโอลิเวอร์ขึ้นมาแปลว่าโอลิเวอร์นี่
ถูก
พูดจีนได้ปะ
ไม่ได้
ไม่ได้แล้วแต่ว่าเราก็จะมีอากงอาม่าสิ
ใช่ อากงอาม่า
แล้วก็มี grandfather grandmother
อืม ใช่
โอ้ very good เลยทุกคนแบบเขาเรียกว่าเป็นพหุ
จริง
พหุพหุสังคมพหุภาษาที่เราจะสามารถพูดได้นะครับก็ถือว่าเป็นความสามารถของพี่โอลี่นะครับก็เดี๋ยวเอาไว้วันหลังเดี๋ยวโอลี่รู้จักพวกเครื่องบินเยอะเดี๋ยวมาเล่าให้ฟังอีกนะ
ใช่ ใช่
โอเคนะครับงั้นวันนี้ครูกับโอลี่ก็ต้องลาไปก่อนนะครับเดี๋ยวกลับพบกันคลิปหน้านะครับคลิปนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ